ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนก็พบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องจริงจังกับเรื่องแดก ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปรวมของกินอร่อยเยอะแยะมากมายเลยที่สถานีกลางบางซื่อ ปัจจุบันนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ได้มีการพัฒนานะครับ เป็นศูนย์กลางนะครับ สถานีรถไฟ กลางบางซื่อนะครับ คือเป็นสถานีรถไฟอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการเดินรถไฟเลยนะครับเพื่อนๆ จากภาคกลางนะครับ สู่เหนือใต้ออกตกไปได้ทุกเส้นทางนะครับ มีครบจบในที่เดียวนะครับ จะเป็นรถไฟธรรมดานะครับ รถไฟรางดีเซลนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง รถไฟรางคู่ รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดินมีครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเพื่อนๆ ทางด้านฝั่งจตุจักรนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางการเดินรถของรถไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ ส่วนมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รถไฟใต้ดินและรถไฟหัวรถจักรแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ มากันที่ร้านหมูปิ้งหน้าสถานีรถไฟบางซื่อนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับจะขายอยู่ริมฟุตบาทตรงสามแยกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสามแยก เอส ซี จี นะครับ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับเพื่อนๆ ขายอยู่ริมถนนเลยนะครับ หน้าสถานีรถไฟบางซื่อนะครับเพื่อนๆ ข้าวดูข้าวครับ เรียงเม็ดสวยๆเลยนะครับ แล้วก็นุ่มทั้งนุ่มทั้งร้อนอร่อยมากๆ ตัวหมูปิ้งเป็นสูตรโบราณนะครับ หมักเองเสียบไม้เอง ย่างวันหนึ่งเป็นพันไม้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้ขายดีมากๆ หมูปิ้งสูตรโบราณนะครับ หอมกลิ่นตัว น่าจะเป็นหมักด้วยน้ำกะทินะครับ แล้วก็ตัว น้ำตาลปี๊บนะครับเพื่อนๆ หอมกลิ่นสามเกลอนะครับ ทั้งกระเทียมพริกไทยผักชี หอมเข้มข้นมากๆและย่างถ่านนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ร้านหมูปิ้ง เอส ซี จี นะครับเพื่อนๆ ตั้งอยู่ริมถนนเลยนะครับ เพื่อนๆมาถึงสามแยก เอส ซี จี เนี่ย เลี้ยวเข้ามาทาง สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ เจอแน่นอนนะครับ ย่างฟันขโมงฟันฉุยเลย ผมก็สั่งมาประมาณห้าไม้นะครับ ไม้ละเจ็ดบาทเท่านั้นเอง สามสิบห้าบาท ตามด้วยข้าวเหนียวอีกหนึ่งถุงเป็นสี่สิบบาทลงตัวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หมูปิ้งเนื้อเนื้อดีเนื้อนุ่มเลยนะครับ หอมเครื่องเทศเครื่องปรุงเข้าเนื้ออร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ เดินถัดมาอีกหน่อยนึงนะครับ จะเป็นร้านข้าวมันไก่นะครับ มีทั้งไก่แซบไก่วิงแซบ ข้าวมันไก่นะครับ มีครบเลยนะครับ ทั้งไก่ต้ม ไก่ทอด ไก่ย่างนะครับ เดินมานะครับ เจอแบบนี้ไม่กินไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไก่แขวนเป็นไก่แท้ๆ ไก่จริงๆแบบนี้นะครับ รู้เลยว่าขายดีแน่นอนวันหนึ่งมีเป็นสิบตัวนะครับ บางวันเสาร์อาทิตย์มียี่สิบตัวได้นักท่องเที่ยวเยอะมาก แค่ทำข้าวกล่องอย่างเดียวนะครับ วันหนึ่งเผลอๆเป็นร้อยกล่องสั่งทีสิบยี่สิบกล่องนะครับเพื่อนๆ ข้าวมันไก่เมนูก็จะมีข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอดนะครับ ไก่สองอย่าง ไก่สามอย่าง หรือว่าจะเป็นข้าวยำไก่ทอด ยำไก่ย่าง แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ทีเด็ดเลยนะครับ เดินมาเจอโดยบังเอิญนะครับเพื่อนๆ ขายทั้งข้าวมันไก่นะครับ ข้าวยำไก่แซบหรือว่าจะซื้อเป็นไก่วิงแซบธรรมดาก็ได้นะครับ มีทั้งน่อง ทั้งเนื้อ ทั้งปีก ผมสั่งมาเป็นตัว รวมนะครับเพื่อนๆ แต่เอาเป็นตัวไก่ทอด กับไก่ย่างนะครับ จานนี้นะครับเป็นพิเศษนะครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองให้เยอะมาก ดูครับเพื่อนๆ และสับไก่มาเนี่ย คำโตๆสะใจเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มสำหรับร้านนี้นะครับ มีทั้งสูตรน้ำจิ้มไก่ย่างนะครับ น้ำจิ้มไก่ทอดและทีเด็ดคือน้ำจิ้มไก่ เป็นเต้าเจี้ยวนะครับ ที่ทำเองนะครับ สูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับ ไก่นะครับ ย่างได้สวยๆเลยนะครับ หนังเนี่ยกรอบกำลังดีเลยนะครับ เพื่อนๆ และไก่ทอดนะครับ ฉ่ำน้ำมากๆ ย่างทอดเด็ดๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ข้าวมันนะครับ ดูจากสายตาตรงนี้นะครับ เรียงเม็ดสวยๆ กลิ่นนะครับ หอมนวลละมุนมากๆเลยนะครับ กลิ่นนี่หอมคุ้งเลย ทั้งกลิ่นข้าวมันไก่นะครับ กลิ่นไก่ทอด เครื่องเทศสมุนไพรต่างๆนี่มันฟุ้งจริงๆเลยนะครับ เพราะเขาทอดอยู่ตรงนี้สดๆใหม่ๆ มาเนี่ยครับ ควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ จากการที่ผมมาทานตอนเช้าด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เช้าๆมาทานเนี่ยมันก็จะได้อะไรดีๆแบบนี้นะครับ ทอดกันสดๆใหม่ๆ ไก่วิงแซบนะครับ ก็มีลูกค้าเดินมาสั่งกันไม่ยั้งเลยนะครับ ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับ แค่ขณะนี้ตอนเช้านะครับ ก็จะเป็น พนักงานต่างๆนะครับ ที่ทำงานอยู่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ยิ่งตอนช่วงยุคโควิดมาฉีดโคฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้แน่นไปหมดนะครับเพื่อนๆ ฉีดเสร็จก็เดินมาหาอะไรทานอยู่ตรงนี้แหละครับ สำหรับตรงนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นศูนย์อาหารเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ ของสถานีรถไฟบางซื่อนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ก็จะขยับขยายไปอยู่ข้างในกันหมดแล้ว ก็จะเป็นไฮโซหรูๆกันหมดแล้วอยู่ด้านในสถานีกลางบางซื่อนะครับ ข้างในยิ่งใหญ่อลังการมากๆเนี่ยมองจากภายนอกก็รู้แล้วครับ ความยิ่งใหญ่อลังการยิ่งเข้าไปด้านในมันยิ่งยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูครับตัวข้าวมันไก่นะครับเพื่อนๆ หุงมาได้สุกกำลังดีเลยนะครับและเม็ดเนี่ยสวยงามมากๆกลิ่นหอมมากๆและเม็ด เป็นน่าจะใช้ข้าวหอมด้วยนะครับมันพอง มันนุ่มมันเรียงเม็ดสวยๆมันได้เคี้ยวได้ทานได้สัมผัสกับรสชาติและทานคู่กับไก่ทอดไก่ย่างที่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวเป็นเฉพาะตัวของทางร้านเลยก็ว่าได้นะครับ ไก่ทอดร้อนๆฉ่ำๆเลยนะครับเพื่อนๆและหนังเนี่ยกรอบกำลังดีเลยนะครับแป้งบางๆนะครับไม่ ไม่เหนียวนะครับเพื่อนๆเนื้อนุ่มเนี่ยกัดไปเนี่ยฉ่ำน้ำมากๆกลิ่น เคี้ยวไปเนี่ยกลิ่นตัวเครื่องเทศนะครับตัวซอสเนี่ยต่างๆเนี่ยละมุนนะครับเด้ง เนื้อเด้งๆนุ่มๆนะครับเพื่อนๆได้กัดได้เคี้ยวได้สัมผัสกับรสชาติเนี่ยแหละครับมันเป็นความสุขของนักกินนะครับเพื่อนๆ และชิ้นไก่ใหญ่ๆแบบนี้โอ้โหมันเต็มปากเต็มคำมันโคตรจะเด็ดโคตรจะสะใจ มากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหทานคู่กับข้าวที่มันแบบ ร่วนๆแบบนี้นะครับเม็ดสวยๆกลิ่นข้าวมันไก่นี่คุ้งเลย ถ้าคนหุงข้าวมันไก่เป็นนะครับมันจะหอมอร่อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆและเม็ดนี่สวยมากส่วนอันนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับเป็นน้ำจิ้มแบบ original นะครับทางร้านทำเองสูตรของทางร้านเลยนะครับเข้มข้นมากๆนะครับหอมตัวซีอิ๊วนะครับแล้วก็ตัวเต้าเจี้ยว และตัวขิงบดนะครับบดมาได้ละเอียดมากๆนะครับขิงบดพริกซอยครบเครื่องนะครับเพื่อนๆ ทางร้านมีครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วดำนะครับขอทางร้านเพิ่มได้นะครับบอกทางร้านนะครับทางร้านหยิบให้มีครบนะครับแล้วดูเพื่อนๆครับดู ไก่ทอดเนี่ยผมติดใจมากๆเลยคือเขาทอดแบบ แป้งมันต้องแป้งแบบนี้นะครับแป้งกรอบบางๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วหั่นมาให้ชิ้นใหญ่ๆสะใจแบบนี้ชามนี้ห้าสิบบาทให้อย่างเยอะ ทั้งไก่ทอดไก่ย่างนี่จัดมาโปะมาต้มเต็มๆฟูๆเลย ดูครับเพื่อนๆฉ่ำไม่ฉ่ำอย่าหาว่าผมโกหกนี่ ไก่ทอดฉ่ำมากเนื้อเด้งกัดไปนี่ ตัวซอสตัวเครื่องเทศต่างๆเนี่ยฟุ้งอยู่ในลำคอโอ้โหมันได้เคี้ยวได้สัมผัสรสชาติได้สัมผัสตัวเนื้อได้เคี้ยวได้เด้งๆเคี้ยวข้าวเคี้ยวเนื้อนะครับแล้วก็ตัวน้ำฉ่ำๆของทางเนื้อไก่นะครับออกมานะครับเข้ากับน้ำจิ้มเข้ากับข้าว กลิ่นหอมเคี้ยวไปกลิ่นหอมมาเลยโอ้โหมันเนี่ยแหละครับ รสชาติของนักชิมนะครับเพื่อนๆ อย่าเรียกว่านักชิมดีกว่าเรียกว่านักกินดีกว่าผม กินไปทั่วนะครับ กินอะไรมันก็อร่อยนะครับสำหรับผมเนี่ยแต่มันจะอร่อยมากอร่อยน้อยแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆจะอร่อยเด็ดอร่อยแบบสะใจ อย่างเนี้ยนะครับอร่อยแบบสะใจมากๆตะเป็นข้าวมันไก่ทอดไก่ย่างที่ตามหาเลยนะครับคือเขามีเป็น signature เป็น เอกลักษณ์ของทางร้านเขาเลยนะครับคือไก่เขาหั่นได้ชิ้นหนาๆคำโตสะใจและปริมาณให้เยอะมากแถมตัวไก่นะครับหมักได้หอมกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นซอสเนี่ยแล้วเนื้อมันฉ่ำ เนื้อมันฉ่ำมากๆกัดไปเนี่ยตัวน้ำ ซอสของทางไก่น้ำหมักเนี่ยมันออกมานะครับเพื่อนๆและ เราเคี้ยวไปเนี่ยมันกลิ่นมันคุ้งกลิ่นมันแบบค้าคุ้งอยู่ในจมูก มาครับเพื่อนเดี๋ยวไปต่อกันเรื่อยๆนะครับสำหรับสถานีรถไฟบางซื่อนะครับเพื่อนก็เดินมานะครับลายทางนะครับของกินของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ ข้าวแกงอาหารตามสั่งนะครับต้มเลือดหมู ของกินเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมานะครับมากันที่ก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับร้านนี้นะครับขายมา
อีกหนึ่งร้านนะครับ
อยู่ที่สถานีรถไฟ บางซื่อตรงนี้นะครับมายาวนาน แต่ก่อนนะครับก็จะอยู่ตรงหัวขบวนเลยนะครับ ตรงสามแยกเลยตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ท้ายๆนะครับเขาก็จัดสรรที่มาให้อยู่หลัง เพื่อความสวยงามสะอาดตานะครับเพื่อนๆสำหรับร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับก็เป็นที่รู้จักกันมายาวนานไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแน่นอนนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหมูกรอบนะครับหมูกรอบนะครับเป็น หมูสามชั้นชุบแป้งทอดนะครับกรอบๆเลยทั้งแป้งทั้งหมูเนี่ยอร่อยมากๆรสชาติดีมากๆทานแค่หมูอย่างเดียวก็อร่อยเด็ดแล้วนะครับเพื่อนๆและให้เครื่องเยอะมาก ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับของร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับถือว่าเป็น signature ของทางร้านเลยก็ว่าได้นะครับคือตัวน้ำซุปนะครับน้ำซุปของทางร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็น signature มี ความ หอม ตัวสมุนไพรนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเทศต่างๆนะครับเพื่อนๆและน้ำซุปนะครับเป็นน้ำซุปกระดูกหมูที่มีความหวาน หอมอร่อยจากน้ำซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆ แถมตัวเครื่องนะครับเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตัว หมูกรอบนะครับ ตับ ม้ามปอดหัวใจ ไส้ ทุกอย่างนะครับต้มพะโล้หมดนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบ ต้มทั่วไปนะครับคือเขาต้มพะโล้จนหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆและเปื่อยนุ่ม
ขบวนรถเที่ยวนี้รอรับได้ในชานชาลา
ครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับเพื่อนๆทางร้านนะครับเราก็สั่งอาหารหน้าตู้นะครับพร้อมจ่ายตังค์นะครับเพื่อนๆราคานะครับก็ธรรมดาห้าสิบนะครับพิเศษหกสิบบาทเท่านั้นเอง
รอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่สองเข้าเทียบในชานชาลาที่สองครับ
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับปัจจุบันนะครับ เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณห้าทุ่มนะครับเพื่อนๆขายกันสามมื้อเลยนะครับเพื่อนๆคนแน่นตลอดนะครับนี่ร้านยังไม่เปิดนะครับยังไม่ทันเจ็ดโมงลูกค้ามารอนะครับเพื่อนๆพอเจ็ดโมงนั่งกันเต็มเลยแน่นเลยนะครับ ทีเด็ดของทางร้านคือน้ำซุปนะครับเพื่อนๆคือเขามีความหอมหวานมันอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ตัว
หนึ่งสี่สองชานชาลาที่สองนะครับโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
เส้นนะครับลวกได้สุกกำลังดีเลยนะครับแล้วก็ข้น
ผู้โดยสารขบวนที่สามสี่สองจะเข้าเทียบในชานชาลาที่สองครับ
เมื่อมารวมกับน้ำซุปแล้วนะครับมันจะทำให้ มันข้นๆนะครับ น้ำซุปเขาดูครับข้นๆใส่พริกไทยไปแบบเน้นๆนะครับรสชาติ
ข้นมากๆนะน้ำซุป
ทางน้ำน้ำซุปนะครับรสชาติเขาทำมาได้เข้มข้นอยู่แล้วนะครับ เมื่อเจอตัว เส้นและน้ำของเส้นก๋วยจั๊บเข้าไปนะครับมันจะละลายแล้วรสชาติมันละมุนกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆผมชอบจริงๆนะครับสำหรับร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับ ดูครับบรรยากาศนั่งฟิลชิลๆนะครับชมรถไฟเข้าออกจากรางไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นั่งทานก๋วยจั๊บร้อนๆร้านนี้นะครับเด็ดอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับคือน้ำซุปเขาร้อนมากๆซดแล้วมันชุ่มคอจริงๆนะครับแต่เสียดายนะครับเพื่อนๆถ้ามาทานกลางวันคนแน่นมากๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือร้อนมากๆด้วยทั้งน้ำซุปทั้งอากาศเลย
ตรวจสอบ ที่สถานีปทุมทางบางซื่อที่สถานีปทุมทางบางซื่อ
คือเขาไม่สามารถทำที่บังแดดได้นะครับเพราะมันเป็นที่ของทางรถไฟเขานะครับ
ขบวนเที่ยวที่เทียบในชานชาลาที่สอง
ก็นั่งตากแดดนะครับแต่จะมีอีกมุมนึงนะครับหน้าร้านนะครับ
เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่สอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีต้นทางชุมทร
จะมีอยู่โต๊ะสองโต๊ะสามารถนั่งได้นะครับตรงนั้นพอหลบแดดได้หน่อยนะครับเพื่อนๆ
สาย จากกรุงเทพ
ก็นั่งทานไปแดดเผาหลังไปโอ้เพลิดเพลินเลยนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านะครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการส่งไปยังสถานีปทุมทางบางซื่อ โปรดตรวจสอบสิ่งของและความ ของท่านนะครับอย่าลืมและผู้โดยสารที่ใช้ได้
แดดแรง มากๆและน้ำซุปร้อนๆใส่พริกไทยไปเน้นๆแบบเมื่อกี้ด้วยนะครับโอ้โหอย่างเดือด
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีปทุมทางบางซื่อแล้ว จะรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนสถานีต่อไปครับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่สอง
เครื่องแน่นมากๆเลยนะครับอันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบพิเศษนะครับหกสิบบาทนะครับเพื่อนๆเวลาปรุงนะครับร้านนี้นะครับผมไม่ใส่อะไรเลยนะครับนอกจากพริกไทยอย่างเดียวแค่นี้ก็เด็ดแล้วนะครับเพื่อนๆเสียดายรสน้ำซุปเขามากครับร้านนี้
รอเวลาออก แปดนาฬิกาเก้านาทีครับ
ไม่อยากกินแบบ เผ็ดจนมันเสียรสชาตินะครับเพื่อนๆอยากกิน รสชาติของทางร้านมากๆเลยสำหรับร้านนี้อร่อยมากๆรสชาติน้ำซุปนี่คือเด็ดมากนะครับและตัวหมูกรอบเนี่ย หมูกรอบรสเด็ดเข้มข้นหอม เนื้อนุ่มๆกรอบนอกนุ่มในนะครับคือ อันนี้นะครับเป็นปอดนะครับเพื่อนๆ ปอดนะครับก็จะมีความกรุบกรอบนิ่ม คือทุกอย่างนะครับที่เป็นเครื่องในสำหรับร้านนี้นะครับไม่มีความคาว ปกตินะครับผมจะไม่ค่อยทานนะครับพวกเครื่องในนะครับ เพราะบางร้านเนี่ยถ้าผมไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยไปเจอคาวปุ๊บนี่คือจบเลยนะครับอวสานอาหารเช้า แต่มาเจอร้านเนี้ยผมสั่งเอาทุกอย่างนะครับคือทั้งปอด ทั้งหัวใจทั้งตับทั้งม้ามคือเขาต้มน้ำซุปจนน้ำซุปมันเข้าเนื้อนะครับ มันมีความอร่อยและไม่เหนียวด้วยนะครับสำหรับร้านนี้นี่คือ เครื่องในเขานุ่มเปื่อยอร่อยมากๆแถมน้ำซุปนะครับเขาเด็ดอยู่แล้วนะครับน้ำซุปเข้าไปในเนื้อนะครับโอ้โหทุกอย่างนี่คือแบบ ฟินมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับหมูกรอบเป็นแบบนี้นะครับเป็นหมูกรอบชุบแป้งทอดนะครับเพื่อนๆปรุงรสด้วยนะครับคือหมูกรอบอย่างเดียวเนี่ยมีความอร่อยอยู่แล้วแล้วมาเจอน้ำซุปแบบนี้นะครับแช่น้ำซุปให้น้ำซุปมันซึมเข้าไปอีก โอ้รสชาตินี่มันสุดจะบรรยายเลยนะครับเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆหกสิบบาทหรือถ้าใครชอบทานหมูกรอบอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ร้านนี้ไม่มีเกาเหลาขายนะครับ มีแต่เส้นน้อยเส้นมากแค่นั้นเองเส้นไม่พอขอเพิ่มได้ใจดีสุดๆ จะเอาเส้นน้อยนะครับจะเอาน้ำเยอะน้ำน้อยบอกได้เลยนะครับสำหรับร้านนี้ใจดีมากๆขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม สำหรับร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับมีอย่างเดียวเลยนะครับคือเส้นก๋วยจั๊บนะครับเพื่อนๆ เส้นก๋วยจั๊บของทางร้านนะครับคือมันไม่เหมือนที่อื่นนะครับคือเขาจะลวกจนเส้นนะครับมันสุกกำลังดีนะครับ และน่าจะใส่แป้งมันหรืออะไรหรือเปล่านะครับทำให้มันมีความข้นเหนียว อร่อยมากๆเลยนะครับและเมื่อมาผสมกับน้ำซุปเนี่ย น้ำซุปมันยิ่งเข้มข้นยิ่งข้นนะครับเพื่อนๆซดแล้วมันชุ่มคอชุ่มหัวอกชุ่มหัวใจจริงๆครับสำหรับร้านนี้ และเครื่องในนะครับมีครบเลยนะครับเพื่อนๆรสชาติดีน้ำซุปเข้าเนื้อเปื่อยนุ่มหอมอร่อยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายทานเครื่องในนะครับร้านนี้ถือว่าเด็ด เนี่ยครับนั่งทานไปพระอาทิตย์ก็ เผาหลังไปนะครับรับวิตามินบียามเช้านะครับ น้ำซุปก็ร้อน
กรุณาระวังสัมภาระด้วยนะครับ
ใส่พริกไทยไปเน้นๆเผ็ดร้อนนะครับแล้วเจออากาศแบบนี้ด้วยโอ้โหเสื้อนี่ครับ เปียกชุ่มไปทั้งตัวนะครับนั่งทานไปเหงื่อแตกไปโอ้โหมันได้อรรถรส มันได้เบิร์นได้เผาผลาญ แป๊บเดียวนะครับก็หมดไปหนึ่งชามนะครับเพื่อนๆต้องรีบทานนะครับอากาศแบบนี้
ชุมทางเวียงคอน ปลายทางสถานีสำเพ็ง รถไฟนี้ออกจาก สถานีชุมทางบางซื่อไปแล้ว
ก็เช่นเคยนะครับของอร่อยต้องกลับมาเป็นสต็อกนะครับก็จัดกลับบ้านมาหนึ่งถุงนะครับ
จึงนำส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปครับ
พิเศษเหมือนกันนะครับ สองชามนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศ feel ชิลๆนะครับ ชมรถไฟชมพระอาทิตย์กันไปนะครับเพื่อนๆ น้ำดื่มของทางร้านนะครับ ก็มีให้ทานฟรีนะครับ สามารถมากรอกได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็ปัจจุบันใช้เป็นศูนย์กลางของการเดินทางโดยรถไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน รถไฟรางคู่เชื่อมเหนือยันใต้ตะวันออกตะวันตก สามารถมาขึ้นได้ตรงนี้นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับเพื่อนๆ ก็บรรยากาศนะครับ feel ชิลๆนะครับ ดูรูปแบบใหม่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบเก่า โบราณ ราง เหล็ก ม้าเหล็กนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โคตรได้ feel เลยนะครับ
เก้า น้ำตกไทรโยคน้อย
ศูนย์รวมนะครับศูนย์กลางนะครับการเดินทาง
ขบวนพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งหนึ่งส่วนทะเลสดสวนปฏิพัฒน์
สัญจรโดยทางรถไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้
มีจบครบในตรงนี้เลยนะครับแล้วก็
คุณจะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน
รถไฟฟ้าใต้ดิน
รอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองครับ
เดินทางมาได้ถึงตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะพ่วงรวมกันมานะครับขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์เก้าและเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับจะพ่วงรวมกันมานะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาหาของอร่อย ข้างทางรถไฟนะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาฝั่ง สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ เพื่อนๆมาถึงนะครับ
แจ้งด้วยนะครับ
ก็รถไฟเข้ามาพอดีนะครับ
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถธรรมดา
ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะมีรถไฟนำเที่ยวต่างๆนะครับ ทั้งเส้นทางเมืองกาญ นครปฐม ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หลายๆที่เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้พามาทานโจ๊กนะครับ ร้อนๆเช้าๆนะครับ เพื่อนๆ ซดโล่งๆคอเลยนะครับ สำหรับร้านโจ๊กเตาถ่านบางซื่อนะครับ เปิดขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ขายอยู่ตรงนี้มายาวนานเลยนะครับ ก็ปกตินะครับจะเป็น
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวน
ฟู้ดคอร์ทนะครับ อยู่รวมกันทางด้านหน้านะครับ ตอนนี้เนื่องจากเขาจัดระเบียบจัดสถานที่ก็ยังจะ เพื่อ ปรับภูมิทัศน์นะครับ เพื่อนๆก็ขยับขยายกันมาอยู่ด้านหลังนะครับ โจ๊กก็หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆขายเป็นจนเหลือก้นหม้อแล้วนะครับ เปิดขายตั้งแต่ตีห้านะครับ สำหรับร้านโจ๊กนะครับ เพื่อนๆ โจ๊กเตาถ่านนะครับ เพื่อนๆ ใช้เตาถ่านจริงๆนะครับ ทุกเตาเลย ที่ใช้เตาถ่านนะครับผมว่าความร้อนความระอุมันนะครับอร่อยกว่าเตาแก๊สเตาแก๊สนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรผมว่ามันร้อนชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแป๊บเดียวหายร้อนแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเตาถ่านนะครับมันระอุ มันร้อนยาวนานจนหยดสุดท้ายนะครับถ้วยยังร้อนเลยนะครับเพื่อนๆทานหมดแล้วเนี่ยควันยังขึ้นออกมาจากถ้วยอยู่เลย ไม่ได้โม้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมีพริกไทยตั้งไว้ให้ที่โต๊ะแบบนี้เสร็จโจรนะครับเพื่อนๆสายเผ็ดร้อนอย่างผมนะครับใส่ไปเต็มๆนะครับตามด้วยน้ำพริกน้ำส้มนะครับ หน้าตาสีสันชามนี้นะครับผมสั่งมาเป็นพิเศษนะครับก็ราคาหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับมีกุ้งสามตัว มีไส้หมูนะครับและหมูสับนะครับแถมมีไข่ ไข่เลือกได้นะครับจะเป็นไข่ลวกหรือว่าไข่สุกนะครับเพื่อนๆ ครับซอสที่มีให้นะครับมีทั้งซอสภูเขาทองนะครับ แล้วก็ตัวซีอิ๊วขาวนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำปลา พริกป่น น้ำส้ม พริกดอง สำหรับผมนะครับผมใส่แค่นี้นะครับเพื่อนๆใส่พริกป่นแล้วผมว่าดูไม่เข้ากันกับโจ๊กนะครับ เน้นเผ็ดจากตัวพริกไทยนะครับเพื่อนๆราคาดีสวยๆเลยนะครับหกสิบบาทกุ้งสดๆแบบนี้นะครับสามตัวแน่นๆเลยนะครับและทีเด็ดของทางร้านนี้นะครับเพื่อนๆ คือเขามีหมี่กรอบวางไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ไม่อั้นนะครับเพื่อนๆเทได้ตามอัธยาศัยนะครับผมก็จัดไปหนึ่งกระปุกนะครับเพื่อนๆชอบจริงๆนะครับไข่เด้งๆไส้หนึบๆ พริกไทยก็มาให้แบบนี้เลยนะครับและเครื่องปรุงก็มีนะครับเพื่อนๆสำหรับ ตัวเกาเหลานะครับเกาเหลานะครับก็จะมีเกาเหลาเลือดหมูนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ที่เด็ดหนึ่งอย่างนะครับคือตัวหมูสับนะครับผมชอบหมูสับร้านนี้มากๆคือปั้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย และดูกุ้งนะครับตัวไม่เล็กเลยนะครับเพื่อนๆเด้งๆเลยนะครับสามตัว อันนี้คือหมี่กรอบนะครับมาให้เป็นกระปุกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆผม ตักไปกินไปนะครับหมดก็เปลี่ยนกระปุกนะครับเพื่อนๆจัดกันแบบมันๆเลยนะครับหมี่กรอบอร่อยมากๆทั้งกรอบทั้งหอม และโจ๊กนะครับเป็นโจ๊กเนื้อเนียน ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆตัวหมูสับนะครับเป็นหมูสับปั้นปรุงรสนะครับไม่ใช่หมูเด้งนะครับเพื่อนๆ ผมชอบอีกหนึ่งอย่างนะครับคือหมูสับของทางร้านนี้ปรุงได้อร่อยมากๆและเนื้อเด้งมากๆแทบจะเป็นลูกชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆคือมันมีความเป็นเนื้อหมูนะครับละมุนมากๆรสชาติดีเลยนะครับหมักได้ดีมากๆอร่อยเด้งนุ่มหอม สุดจะบรรยายเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกับไข่ลวกแบบนี้นะครับเช้าๆนี่สดชื่นเลยนะครับเพื่อนๆ กินโจ๊กเบาๆโล่งคอร้อนๆแบบนี้นะครับเป็นโจ๊กเตาถ่านนะครับละอุดีจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวไส้หมูนะครับมีความนุ่ม ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับ ทานคู่กับขิงหอมๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวกุ้งนะครับตัวเบ้อเร่อเลยนะครับตัวใหญ่มากๆให้มาให้สามตัวนะครับเพื่อนๆ อย่างคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆโจ๊กพิเศษชามนี้นะครับก็หกสิบบาทเท่านั้นเอง ชามใหญ่มากมาเป็นกำมังเลยและแถมมีกรอบอย่างนี้ไม่อั้นด้วยนะโอ้โห โคตรฟินเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับคือเป็นน้ำใบเตยนะครับทานตามอัธยาศัยเลยนะครับสามารถ กดทานได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับฟรีครับเพื่อนๆ น้ำใบเตยของทางแถวนี้นะครับจะมีอยู่สองร้านครับคือร้านนี้นะครับแล้วก็ร้านบะหมี่ ร้านบะหมี่ก็อร่อยนะครับแต่มันจะเปิดสายนะครับบะหมี่เปิดประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับเพื่อนๆ ปิดเย็นหน่อย บะหมี่ที่นี่ก็เด็ดมากเลยนะครับก็เป็น signature ของที่นี่เหมือนกันนะครับ ตรงสถานีบางซื่อเนี่ยเขามี food court ที่เปิดมายาวนานแล้วนะครับเพื่อนๆมีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ผมมารีวิวนะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เขาจะมีเปิดเช้าเปิดบ่าย ปิดค่ำโหสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆขายยันห้าหกทุ่ม ขายยันตีสามเนี่ยไอตัวโจ๊กนะครับขาย สามทุ่มนะครับสมัยก่อนขายสามทุ่มนะครับขายยันสว่าง สมัยนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเปิดตอนเช้านะครับเปิดเช้าเจ็ดโมง สักสองสามทุ่มก็เลิกแล้วสมัยนี้ห้าทุ่มมั่งแล้วแต่คนนะครับเพื่อนๆ ดูครับตัวโจ๊กเนื้อเนียนนุ่มมากๆทานคู่กับหมูสับก้อนๆแบบนี้โอ้โหโคตรสะใจเลยนะครับเพื่อนๆตัวหมูสับนุ่มหอม หมักปรุงได้ดีมากๆและทานคู่กับโจ๊กเนื้อเนียนๆแบบนี้โอ้โห สายโจ๊กเนี่ยครับไม่ควรพลาดเลยนะครับโจ๊กเนื้อเนียนนะครับเป็นโจ๊กเตาถ่านร้อนละอุ สะใจ ตัวกุ้งนะครับทำได้สะอาด สดสะอาดหวาน ตัวเนื้อกุ้ง ชอบจริงๆนะครับเขาล้างเขาผ่าหลังถ้าสวยๆแบบนี้นะครับเอา ตัว ไส้ของกุ้งออกหมดเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยหอมอร่อยมากๆตัวหมูสับก็โคตรเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆปั้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆสะใจแบบนี้ โจ๊กนะครับมันต้องทานกับหมูสับแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เป็นหมูเด้งนะหมูเด้งเสียชื่อโจ๊กหมด โจ๊กมันต้องทานกับของสดๆแบบนี้ทั้งไส้ทั้งหมูสับตับ วันนี้ผมมาทานนะครับก็ตับหมดแล้ว เจ็ดโมงนะครับหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ของทยอยหมดแล้ว เหลือไม่กี่อย่าง ขายดีมากๆนะขนาดโจ๊กยังเหลือก้นหม้อเลยนะครับเพื่อนๆก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งโจ๊กทั้งกุ้ง ดูนะครับเพื่อนๆร้อนจนชามอะครับเพื่อนๆ ตัวเตาถ่านมันดีแบบนี้นะครับมันจะร้อนละอุตลอดเวลาเลยนะครับผมว่ามันร้อนได้นานกว่า เตาแก๊สเตาแก๊สมันร้อนจริงนะครับแต่มันร้อนแป๊บเดียวมันหายร้อนแล้วนะแต่ถ้าเป็นเตาถ่านนะครับ มันจะร้อนละอุมันได้อรรถรสในการทานมันทานอร่อยจนหยดสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับร้านโจ๊กเตาถ่านนะครับเพื่อนๆเปิดกันตั้งแต่ตีห้านะครับถึงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ